พี่ขอแนวนอนนะหนึ่งสอง นี่นะคะ
พร้อมแล้วบอก
โอเค
ครับผม
พร้อมนะ
พร้อมยัง
ไปนะ
ไป
ในข่าวนี้ค่ะกับ Ferrari
ครับผม
ยังไงบ้าง
วันนี้ก็เป็นวันเปิดตัวภาพยนตร์นะครับผม Ferrari นะครับผม Speed ทวงบัลลังก์นะครับผมจริงๆวันนี้เป็นโอกาสดีครับสำหรับหลายๆคนที่รัก Ferrari หลายคนก็อยากจะเห็นเรื่องราวเนาะของแบบว่าคุณเอนโซ Ferrari เองที่แบบว่ากว่าเขาจะเป็น Ferrari อะไรเงี้ยครับผมเป็นยังไงบ้างหลายคนก็จะได้ดูกันครับภาพยนตร์เรื่องนี้อยากเชิญชวนทุกคนมาดูจริงๆครับว่ามาดูกันนะครับผมว่ากว่าจะเป็น Ferrari กว่าจะเป็นแบรนด์เลยนะไม่ใช่แค่รถเลยนะครับผมเป็นแบรนด์ Ferrari เพราะว่าจริงๆคุณเอนโซเนี่ยเขาเป็นนักแข่งมาก่อน แล้วจนที่เขาเป็นนักแข่งเองแล้วเขาเรียกว่า แข่งรถอยากจะเอาเงินเนี่ยมาทำ Ferrari จนเกิดแบรนด์ Ferrari ขึ้นมา อยากให้คนดูชีวประวัติเรื่องนี้ครับจริงๆก็จะเล่าเป็นสอง part เนาะทั้งเรื่องครอบครัวด้วยกับในเรื่องของการแข่งรถด้วย Ferrari ด้วยอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนมาติดตามกันมาลุ้นกันกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมในเรื่อง Ferrari นะครับผม Speed ทวงบัลลังก์ครับผม
อย่างเราเองก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ
แฟนคลับ
Ferrari ด้วย
เป็นแฟนพันธุ์แท้ Ferrari ครับจริงๆแบบว่าติดตาม Ferrari มาตั้งแต่เด็กแล้วครับใช่หลายๆคนก็จะเห็นว่าแบบว่าเราก็ลงรถผมคนใน IG อะไรเงี้ยครับจะลงซุปเปอร์คาร์ sport car อยู่แล้วอะไรเงี้ย Ferrari ก็เป็นเรียกว่าอีกหนึ่งแบรนด์ที่เป็นอยู่ในดวงใจผมนะครับผมหลายๆคนก็จะเห็นแบบแชร์บ่อยแชร์บ่อย Ferrari แชร์บ่อยมากนะครับหรือว่าตอนนี้ solo fan meet เอง ผมก็เอา Ferrari มาถ่ายด้วย ซึ่งเป็น Ferrari คันแรกที่เคยขับเนี่ยนะครับของรุ่นพี่อะไรเงี้ยเราก็เอามาลงในโปสเตอร์ด้วยเป็น Ferrari ตัวรุ่น 458 ประมาณนั้นครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีครับ ใครที่มาร่วมงานก็ได้มาเจอ Ferrari ตัว GT3 ด้วยนะครับผมก็เป็นตัวหายากในไทยเองนะครับ
เราหลงเสน่ห์อะไรมันนะคะ
จริงๆในเรื่องราวประวัติเลยครับ Ferrari เองเป็นรถที่มีประวัติศาสตร์ที่แบบว่ายาวนานมากนะครับผมเขามีเสน่ห์ของเขารวมถึงการดีไซน์เองการออกแบบเอง Ferrari แต่ละรุ่นนะครับมีการดีไซน์ออกแบบที่แตกต่างกัน เครื่องยนต์ที่มีความแบบเร้าใจต่างกัน ถ้าเราได้มีโอกาสได้นั่งกันนะครับมีโอกาสได้สตาร์ทเราจะรู้สึกว่าเสียง Ferrari เนี่ยไม่เหมือนเสียงรถคันอื่นเลย
ไม่ไหว
เขาเหมือนเป็นแบบเขาบอกว่าม้าลำพองนะม้าแบบเวลาเราขับเรารู้สึกเหมือนแบบโอ้เราขับม้าที่แบบว่า การควบคุมที่แบบว่าโอ้ uncontrol จริงเขาจะพาเราไปเจออะไรแบบสนุกสนานมากมายในการที่เราได้แบบจับได้หยิบ Ferrari คันนี้ขึ้นมาจริงๆครับ
อยากให้ฝากแฟนๆดีกว่าเผื่อไปดูแล้วจะตกหลุมรักกับเรา
ได้เลยครับก็ฝากแฟนๆครับผมที่รู้สึกว่าเอ้ยฉันอยากจะรู้ว่า Ferrari เป็นยังไง ประวัติของคุณเอนโซ Ferrari เป็นยังไงนะครับผมนี่ครับภาพยนตร์เรื่องนี้เลยนะครับผม Ferrari Speed ทวงบัลลังก์ครับรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
พูดถึง
อ่ะมาถึง ของเราบ้างใจที่สุด
ของเราบ้างค่ะ
ใจพิสุทธิ์ครับ
คุณภูมิ
คุณภูมิครับก็ มาแวบๆแวบๆเรื่องนี้เราจะมาแวบๆครับอยู่แต่บ้านนะครับ ถ้ากลับบ้านจะเจอคุณรณภูมิจาเทพ
เออ
นะครับ ก็ ล่าสุดก็ไม่เลี้ยงน้องแล้ว <laughs> เพราะว่าไปรับราชการ
เออ
นะครับผมแต่ก็อยู่เลี้ยงน้องตลอดครับ จริงๆหน้าที่หลักที่เห็นในบ้านก็คือ ในจุฑาเทพก็คือ1แซวพี่
อืม
นะครับ2คือ ไม่เคยแยกแฟนพี่ไม่เคยแยกแฟนพี่
แต่ว่าแซวเฉยๆแซวจริงๆเลยอ๋อ
แซวเฉยๆแซวเฉยๆ นะครับผมแล้วก็เลี้ยงเด็ก
อ่า
หน้าที่หลักนะครับผมกวนพี่อะกวนพี่ใช่ครับทำให้พ่อแม่ปวดหัวบ้างเป็นบางเวลานะครับคือรณภูมิจุฬาเทพครับ
เรียกว่าออกน้อยแต่ออกนะมาทุกภาคเนาะ
ออกนะครับออกนะกลับบ้านปุ๊บเจอหน้าเลย
เออ เออ
นะครับผมต้องบอกคุณรณจักรว่าอย่ากลับบ้านนะกลับบ้านรออยู่
เป็นยังไงบ้างคะกับ
ประมาณนี้
feedback เพราะแบบแฟนๆเห็นเรามาตั้งแต่แบบตอนแรกถึงโปรดิวเซอร์เออ
ใช่ครับ feedback คือจริงๆ เรารู้ตั้งแต่ละออจันทร์ครับ
อืม
ละออจันทร์หลายๆคนก็ได้ดูว่าเอ้ยละออจันทร์น่ะรณภูมิมี sense เขาเกิดแล้วเนาะว่าเห็นแบบจับมือเห็นอะไรเงี้ยจนมาใจพิสุทธิ์หลายๆคนก็จะได้เห็นพลังของแบบว่ารณภูมิมากขึ้นเห็น
เยอะขึ้นอืม
sense มากขึ้นแต่จะบอกว่าแต่ละเรื่องนะครับเราใช้ sense ไม่เหมือนกันเลยนะ
อืม
มีพลังที่แตกต่างกันเดี๋ยวเราไปดูที่ดุจอัปสรก็จะใช้พลังเยอะกว่าในใจพิสุทธิ์อีก
อืม
จนไปในพรชีวันที่เป็นเรื่องของเราเองอ่ะก็จะมีพลังเยอะกว่านี้อีก
พอชีวัน อืม อืม
นะครับผมเป็นเรื่องราวด้วยครับพลังนำพาเรื่องของความรักอีกเหมือนกันอยากให้คนติดตามตั้งแต่ใจพิสุทธิ์ตอนนี้ก็ใจพิสุทธิ์แล้วเนาะใจพิสุทธิ์เองดุจอัปสรเองแล้วก็พรชีวันด้วยครับผมแต่ว่าใครรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากดูทั้งเรื่องราว
อืม อืม อืม
ดวงใจเทวพรหมนะครับผมทั้ง5เรื่องจริงๆเขาตอนนี้เขาก็ลงทั้งช่องทางออนไลน์เองนะครับผมก็ดูสดได้ทั้ง5เรื่องเลยละออจันทร์ขวัญฤทัยใจพิสุทธิ์ดุจอัปสรพรชีวันครับ
อืม แปลว่าแต่ละเรื่องของเรา character มันก็จะอาจจะมีแตกต่างกันนิดนึงถูกไหม
เป็นเรื่องความโตครับความโตขึ้นจากเด็กแล้วค่อยๆโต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 ขึ้นไปเรื่อยๆมากกว่าประมาณนั้นครับ
อืม แต่เห็นเหมือนเราแบบไปอ้อนแฟนๆว่าแบบว่าเล่นเข้าวงการมาตั้งนานพอมาเรื่องนี้แฟนๆแบบได้ฉีกสัญญาแม่ลูกแล้วเพราะอะไรคะทำไม
อ๋อใช่ครับมีแบบเหมือนแฟนๆแบบว่า
เออ
บางกลุ่มครับก็บอกว่าแบบฉีกสัญญาแม่ลูกอะไรเงี้ยครับผมเราก็เลยรู้สึกว่าเออดีนะเราอยู่วงการมา
เออทำไม <laughs> ตั้งนาน
เรียกว่าเกือบ7 ปีแล้วครับอยู่เกือบ7
เออ
ปีแล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่โพลูกเด็กน้อย
เออ
จะเล่นกล้ามมีกล้ามจะยังไงก็แล้วแต่
ก็ยังเป็นลูก
ก็ยังเป็นลูกอยู่ตอนนี้ครับเรามีโพใหม่เราก็รู้สึกดีใจครับ <laughs> นะครับผมเออเราพูดได้เหรอเจอว่าเหมือนโพแบบว่าโพแฟนโพอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับใช่ครับ
เออ อ่ะเป็นโพอะไรนะคะ อ่า ก็อะไรที่ทำให้แบบคนเขามองเราแบบแตกต่างไป
น่าจะเป็นความสนุกสนานของคุณรณภูมิจุฑาเทพครับใช่ครับรณภูมิเป็นหนุ่มอารมณ์ดีครับหนุ่มอารมณ์ดีจริงๆก็หลายๆคนจะนิยามว่าเขาแบบสาวเยอะหรือเปล่าจริงสาวไม่เยอะหรอกครับแต่ตอนสุดท้ายก็รู้เรื่องว่าตายรังอยู่ที่คนคนเดียว คือพรชีวา ประมาณนั้นครับ
ก็คือไว้รอตายหลังตอน
ไปรอตายรังครับไปรอตายรังใช่ตอนพรชีวาครับ
ตอนสุดท้าย เราชอบไหมคะกับโพลใหม่ที่เป็นแฟนแบบว่ามองเราที่แบบว่าเออโตขึ้น
ใช่นะครับ โอ้ยผมเรียกร้องโพลนี้มานานมาก
แปลกไป เออ
ในที่สุดผมก็มีวันนี้นะครับผมเรียกว่า7 ปีที่รอคอยใช้คำนี้เลยก็ได้นะครับที่6
เออ
ปีกว่าอยู่ประมาณ6 ปีกว่าเกือบ7 ปีแล้วก็เรียกว่า7 ปีที่รอคอยครับ ประมาณนั้น
แต่บางคนก็ยังแบบยังรับไม่ได้เนาะยังอยากเป็นแม่อยู่
อะไรนะครับ ต้องลองถามดูนะอยู่ข้างฝั่งนี้
เออ ยังอยากเป็นแม่อยู่
แต่ก็ยินดีครับยินดีหมดครับอยู่โพลไหนก็ได้ครับขอเราอยู่ในครอบครัวหมิงเอ๋อ Family เราก็พอประมาณนั้นครับ
แต่ 7 ปีแฟนๆของเราก็ เหนียวแน่น
ใช่ครับคุณน่ารักมากจริงๆต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่อยู่ข้างๆกันแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้กันเสมอครับในทุกงานทั้งงานในเรื่องของทางเป็นผู้จัดเองด้วยแล้วก็งานบันเทิงของเราด้วยอะไรเงี้ยครับใช่
อย่าง7 ปีมันจะมีความพิเศษอะไรเกิดขึ้นไหมคะระหว่างเรากับแฟนคลับ
จริงๆจัดไปแล้วครับจัดไปเรียบร้อยแล้วใช่เป็นในเรื่องของการ fan meet fansign เล็กครับ fansign เล็กใช่ในช่วงวันเกิดแล้วก็มีไปทำบุญครับตู้พระไตรปิฎกเองตู้พระไตรปิฎกแล้วก็ของเกี่ยวกับไปทางวัดอะไรเงี้ยครับไปทำบุญเยอะพอสมควรเหมือนกันใช่ครับก็คือในงานนั้นคือ หักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วอะไรเงี้ยครับเงินก็ไปแทบจะทำบุญทั้งหมดเลยประมาณนั้นครับ
อ่ะไหนๆก็แฟนๆก็ฉีกสัญญาแม่ลูกไปแล้วหลังจากนี้เราจะแบบ
ครับ
โชว์เต็มที่ไหม
โชว์เต็มที่ไหมไม่รู้เนี่ย <laughs> แล้วแต่โอกาสดีกว่าครับถ้ามีโอกาสโชว์ก็โชว์ได้ไม่ได้ติดอะไรอะไรเงี้ยครับมีถอดเสื้อบ้างอะไรบ้างช่วงนี้ก็เริ่มแบบว่าฟิตฟิตเป็นพิเศษใช่ครับเริ่มมีเทรนเนอร์เพื่อฟิตเพื่อแบบเตรียมร่างกายเพื่อรับเรื่องต่อๆไปต่อในอนาคตใช่ครับ
แต่แฟนๆเขาจะห่วงไหม
อะไรนะครับ
เวลาเราโชว์แฟนๆเขาห่วง
โอ้ไม่ห่วงครับแฟนๆผมชอบบอกว่าเปิดให้มากกว่านี้หน่อยโชว์มากกว่านี้หน่อยสมมติเราใส่เสื้อใช่ไหมแล้วคอมันลึกใช่ไหม
อ่าเอาออกออกเลยเนาะ
ไม่บอกให้ปิดเลย
เออ
ก็บอกว่าอันนี้น้อยไปหรือว่าใส่เสื้อเยอะไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดินไปถึงก็น่าจะให้ถอดเสื้อแล้วครับ
อ่า ถอดอ่า
ประมาณนั้นใช่
เข้าฟิตเนสเราจริงจังขนาดไหนคะเลย
จริงๆเล่นมาตลอดนะครับเล่นมาตลอดอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะแบบว่าไม่ได้คุมเรื่องอาหารอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะคุมมากขึ้นอะไรเงี้ยครับเริ่มคุมการออกกำลังกายมีวินัยมากขึ้นอะไรเงี้ยครับเพราะว่ารู้สึกว่าเราเหมือนกับ โตขึ้นด้วยเนาะอะไรเงี้ยครับก็พยายามแบบว่าบิวต่างๆให้ดีขึ้นประมาณนั้นครับ
มีโปรเจกต์ใหม่ๆหรือว่ายังไงหรือว่าแค่เตรียมตัวไว้เผื่อ
เตรียมตัวไว้เผื่อเฉยๆครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีตอนนี้ก็เหมือนผมเพิ่งปิดกล้องไปในเรื่องของHappiness
พร้อมเสมอเออ
เพิ่งปิดกล้องไปครับก็เลยตอนนี้ก็เป็นช่วงคาบเกี่ยวครับที่ว่าดีลโปรเจกต์คุยโปรเจกต์แต่ก็มีคุยครับถ้าเหมือนกับชัดเจนอะไรเงี้ยเรื่องใหม่อะไรยังไงก็ได้เดี๋ยวจะมาเล่าให้กันฟัง
จะได้เห็นร่างทองของเซน
ร่างทอเลยนะครับเป็นทอเลยนะฮะโอ้น่าจะใหญ่ไป
ทองร่างทอง
ร่างทองร่างทอง
ทอง
อะไรครับ
ร่างทอง
ร่างทอง
ร่างทองอ๋อร่างทองเริ่มจากเอาสีทองมาทาก่อนครับสีทาบ้านเลยนะครับ <laughs> อาจจะได้เห็นครับอาจจะได้เห็นกันก็ค่อยๆบิวไปเรื่อยๆครับใช่
แต่เราก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าทำงานผู้จัดแต่ว่าหน้าก็ยังไม่หายไปไหนให้แฟนๆได้เห็นได้ตลอด
ต้องบอกทุกคนอย่างนี้ครับอาชีพหลักครับคือ
อะไร
งานเบื้องหน้า
เออ ที่เปิดคือ
เบื้องหลังเนี่ยเป็นเรียกเบื้องหลังเนี่ยนับเป็นงานอดิเรกก็ได้ <laughs> ครับอย่างนี้ครับใช่ครับแต่จริงๆงานหลักๆของผมคืองานเบื้องหน้าครับ ยังรับงานเหมือนเดิมครับงานแสดงภาพยนตร์ละครซีรีส์พิธีกรอะไรเงี้ยครับทุกอย่างรับเหมือนเดิมหมดเลยครับเพราะว่าเราก็ได้เห็นงานพิธีกรแล้วล่าสุดก็เห็นของ
แต่กับ
BC ไป ประมาณนั้นครับ
แต่กับงานผู้จัดเราก็จริงจังไงเราก็แบบทำได้ดีเลย
จริงจังหมดครับตอนนี้จริงจังทุกอย่างเลยครับใช่ครับเลี้ยงแมวจริงจังเลยครับทุกวันนี้แต่แมวก็งอนผมบ่อยมากเหมือนกัน
เออ
<laughs> นะฮะ
ก็คือเรียกว่ามีเวลาทำได้ทุกอย่างพร้อมกัน
เรียกว่าเอาเวลานอนมาใช้ให้อย่างได้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ
เออ
จริงๆจัดการเวลาได้ครับเพราะว่าวันหนึ่งมันเรียนรู้เหมือนกันครับพอเราเรียนรู้ว่าเรื่องการมีทีมการจัดการการระบบการบริหารทำให้เรามีเวลามากขึ้นด้วยนะครับอย่างตอนนี้ทุกคนเห็นว่าทำทั้งบันเทิงทำธุรกิจอีก2-3ตัวอะไรเงี้ยครับหลายคนก็จะบอกว่าเอ๊ะมีเวลาหรือเปล่าจริงมีเวลานะครับมีเวลามากขึ้นกว่าตอนที่เราเป็นนักแสดง 100% ด้วยซ้ำ ใช่
เก็บเงินตั้งใจทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำบุญครับ <laughs> ส่วนใหญ่หลายคนจะเห็นผมทำบุญซะเป็นหลักใช่ครับทำบุญซะเป็นหลักล่าสุดก็เพิ่ง สร้างพระไปครับสร้างพระไป20 กว่าองค์ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวจริงๆดวงใจเทวพรหมวันที่2นี้แต่ไม่ได้ไปก็เหมือนตอนนี้เพิ่งซื้อทองส่งทองไปช่วยสร้างพระเหมือนกันครับใช่ครับก็ทำบุญอยู่เรื่อยๆครับสร้างพระบ้างไปวัดบ้างอะไรเงี้ยครับนี้ก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ที่จะสร้างสถานปฏิบัติธรรมแถวจันทบุรีครับก็กำลังแบบว่าช่วยๆกันกับกลุ่มครับเพื่อรวบรวมเงินในการที่จะไปทำบุญแล้วกันประมาณนั้นครับ
โอเคขอบคุณค่ะพี่ค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ